สวัสดีครับวันนี้ผม ได้เลิกงามยามดีแล้วครับผม มาหลายรอบแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เจอตัวช่างสักทีครับวันนี้ผมพามาบุก ร้านรับบิ้วร้านซ่อมครับผมใน ตัวเมืองโคราชนะครับ อยู่เส้นเลียบนครนะครับ อย่างต้นคลิปนะครับที่เป็น ทาง ถนนเลียบ รถทางรถไฟนะครับผมเป็นร้านของ ช่างคมครับผม คมช่างคมคมจริงๆครับเดี๋ยวไปดูรถที่แกทำแต่ละคันนะครับแล้วก็เดี๋ยว เข้าไป คุยกับแกกันข้างในนะครับผมวันนี้ครับผมมีหลายๆ หลายๆคันที่ น่าสนใจมากครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมครับ ก็นี่นะครับเริ่มจาก นี่เป็นสูงเป็นฝูงเป็นฝูง อันนี้เป็นรถช่างคมเอง แซด เอ็กซ์ แล้วก็เป็นเรา รอการปลุกปั้น เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นี่นี่ช่างคมครับผมสวัสดีสวัสดีอ่าแฟนๆนะครับผมครับนี่ ดูงานครับดูงาน
เอาตามสบายเลยครับ
เอามาบอกคันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้รถอุ้ย <laughs> อันนี้รถช่างคมใช่ไหม
เตี้ย
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมดไปกี่หมื่นแล้ว
หมดทีละนิด
<laughs> ทีละทีละกี่หมื่นครับ
ทีละหมื่นสองหมื่น
รวมๆแล้วหลายสิบหมื่น
หลายสิบหมื่น
นี่นะครับเป็น เดี๋ยวผมขอขอชมหน่อยนะครับ หมดของแต่งเยอะไหมครับ
ไม่ไม่เยอะ
หรือว่าเป็นเน้นเดิมๆเน้นแบบ
เน้นเน้นเดิมๆครับ
ส่วนใหญ่จะเน้นแต่ก็มีพวกปั๊มเบรกพวกตามสไตล์นะครับเนาะแต่ว่าชุดสีนี่เบิกใหม่ไหมครับ
เน้น ชุดสีเบิกใหม่
เบิกใหม่หมดเลย เบิกเบิกทั้งคันเท่าไหร่ครับชุดสี แซด เอ็กซ์
อืม อ่ามันได้มาทีละชิ้น ร้าน ศูนย์ฮอนด้า
ศูนย์ฮอนด้า
เกิดไกล
อ๋อมีด้วยเหรอครับ
มัน ตั้งแต่เขายังไม่เล่นนะซื้อมา
มีอ๋อเหลืออยู่
ซื้อมาเท่าไหร่พันสอง
นี่ใหม่หมดเลยนะครับนี่พวก
เรือนครอบเรือนไม้ครอบใหม่
ใหม่ครอบใหม่พวกแผงคอนี่อะไรอันนี้คือช่างคมทำสีเองเลยใช่ไหมครับคันนี้
ใช่ครับ ทำเองเลย
ครับไหน
ช่างตุ๊ซื้อมาให้
อ๋อ ช่างตุ๊เจริญยนต์นะครับ แต่ก่อนช่างคมมี เค อาร์
ใช่มี เค อาร์ ก่อน
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะใช่ไหม
เค อาร์
อี หก
อี หก
อี หก แล้วก็ตอนนี้ก็ยกให้ เอ่อ ขายไปยัง
ขายไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อนึกว่ายกให้ลูกน้องมาแล้ว
เก็บไว้คันเดียวพอ
ก็นี่เป็นเนี่ยเดิมๆอันนี้คือคาบูเดิมๆของ แซด เอ็กซ์
ดูเดิมๆใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อืม เสื้อเบิกใหม่ไหมครับ
เสื้อเบิกใหม่ครับ เสื้อเบิกใหม่ข้อเบิกใหม่
คือใหม่ทั้งเครื่อง
ลูกปืนเบิกใหม่
อืม อันนี้เอาไว้วิ่งทริปอย่างเดียวหรือว่าไง
วิ่งทิปอย่างเดียว
เนาะ ฟังเสียงได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ขอฟังนิดนึงอ่ะก่อนจะนั่น
ติดหรือเปล่าเนี่ย
ติดครับก็ บอกให้แกสตาร์ทให้ทีเดียวติดเลยครับรถ นี่นี่เป็นไงฟังเสียงดูไม่มีเสียงอะไรเลยครับ นี่รถจอดนานนะครับจอดจอดมาพออาทิตย์ยังทั้งพออาทิตย์ยัง
พออาทิตย์
ประมาณนั้นอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์
ครั้งล่าสุดไปทริปไหนครับ
พัทยา
อ่าไปงานบูรพา อ๋อนี่นี่วิ่งไปบูรพามา ไงเป็นไงท่อของอะไรครับ
ท่อของโอ๊ตยุทธยา แต่มันเป็นป้ายของ ใบไม้ทอง
ใบไม้ทองแต่ว่าท่อตัวท่อเป็นของโอ๊ตอยุธยาที่เขามี อาร์ วัน เยอะๆ
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้รับรับทำ รับทำไปกี่คันรับทำไปกี่คัน
มีหนึ่งสอง สามสี่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูในร้านด้วยว่าช่างคมทำคันไหนมาบ้าง
ห้าคัน ห้าคัน
ส่วนใหญ่จะเก็บเป็นงานเก็บโครงหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วยังรับเพิ่มไหม
ตอนนี้จำไม่ทันแล้ว
ไม่ถ้ารับเพิ่มผมจะแจกเบอร์โทรให้
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ยังทำไม่ทันนะครับยังไม่เปิดรับนะครับแต่ใคร
เปิดแล้ว
คือสนใจจะแวะมาเยี่ยมชมรถสวยๆก็มาได้ไหมครับ
ได้ครับ
มาได้ครับซื้อของมาฝากด้วย
ใช่
ก็นี่นะครับช่างคมเดี๋ยวขอไปถ่ายรถกันนี่ฟังเสียงเครื่อง อันนี้เปลี่ยนทุกอย่างเลย
ใช่ครับเปลี่ยนทุกอย่างลูกปืนชุดหนึ่ง ลูกปืนทั้งเครื่อง ท่อเบิกใหม่ก้านเบิกใหม่เอ้ยท่อมันก็ติดก้านมาแล้ว
อ๋อแล้วมันเป็นคือข้อมันจะให้ก้านมาด้วย
เอาเอาเรียง
แต่ว่าไอตัวสี่ตัวข้างนั้นเปลี่ยนหมดเลย ชุดคลัตช์ชุดไรชามคลัตช์เปลี่ยนไหมครับ
อ่าชุดชุดคลัตช์ชุดเดิมไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยน
แต่มันเงียบดีนะ
ใช่มันยังไม่ดัง
เขาว่าสี่ตัวหมื่นไม่ใช่เหรอครับ ถึงไหม
ถึง
แล้วช่างคมเบิกอะไรได้ไหมหรือว่าให้มีคนเบิกให้
มีคนเบิกให้ให้หนึ่งเบิกให้
อ๋อ ยังเบิกอะไรแท้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ช่างคมจะรับทำเป็นเป็นคันๆไปนะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรแท้ซะส่วนใหญ่ นี่มาแล้ว นักแข่งใช่ไหมครับนี่นักแข่งว่า เห็นใส่ชุดแข่งอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายพวกรถอื่นๆด้วยช่างคม
ครับผม
ครับผม
ก็เหมือน
อันนี้อันนี้ อันนี้
เหมือนที่บอกช่างโออะ
โครงโครงโครง เค อาร์ นะครับ ดูสีเคลือบ นี่มัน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 แบบว่าเงามาก นี่นี่นี่ ไปใช้แลกเกอร์อย่างดีนะครับ ของของอะไรครับ
นกแก้ว
นกแก้ว นกแก้วมีกลางปีกมีหุบปีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริงๆ อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
เรื่องจริงนะครับ มีหุบปีกมีกลางปีกถ้าท่าไหนของแท้ครับ อันไหนของดี
หุบปีกครับหุบปีก
หุบปีกของดีนะครับ ก็เนี่ยครับแลกเกอร์ชุดนึงตกเกือบสองพันใช่ไหมครับหรือสองพันกว่า
อ่าพันแปดครับถ้าว่าหุบกลางปีกพันแปด
คือคุณภาพงานมันจะออกมาอย่างเงี้ย ถ้าใช้แลกเกอร์อย่างดีอะครับ นี่ดู นี่ เนี่ยครับ คือความเงามันแบบเงาเงามากๆ แล้วก็ เนื้อมันเวลา เวลามันแข็งนี่มัน มันแบบว่าจะยิ่งเงาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเก็บ อันนี้คันนี้คิวต่อไปหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ่าไอรู้สึกว่าคันนี้จะให้ทำเฉพาะโครงครับ
อ๋อเขาไปประกอบเอง
ใช่
นี่นี่พวกล้อพวกอะไรนี่ครับช่างคมรับ
อันนี้ของช่างช่างตู่
นี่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 ช่างตู่นี่เมื่อกี้นี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์บ้านแก นี่ดูดูความ นี่คือ นี่มันสะท้อนไปเห็นถนนเลยนะนี่ผมดูนี่ถ่ายให้ดู เงามากเลยครับ เดี๋ยวผมต้องหามาใช้บ้างแล้วตัวนี้ นี่นี่โครงโอ้โหเพียบเลย อันนี้ก็รอเขามาเอาเหรอครับหรือว่าไง
ครับ
และอารมณ์อะไรที่แขวนแขวนอยู่กับช่างคมมาทางนี้มาทางนี้ นี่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 
อันนี้ล้อของช่างบอย
โอ้เล่นนี่ครับบอยอาวันนะครับ อาวันป๋อมนะครับ นี่นี่เล่นเล่น
เล่นแรงแล้วครับ
เล่นของ นี่คู่ละเท่าไหร่ครับช่างคมล้อ
อ่าอันนี้ซื้อมาพร้อมใส่สามหมื่นสามครับ
นี่ครับล้อ อาร์ เอส อาร์ เอส ใช่ไหมครับ
อาร์ เอส
เนี่ยครับใส่ยางสลิกเลยเหรอครับ
น่าน่าจะต้องเปลี่ยน
โอ้ถ้าใส่ยางสลิกนี่มันเลยนะเนี่ยยังไปวิ่งสนามเนี่ยนี่นี่ เอ้าจังตู่ไปแล้ว นี่ครับเป็นพวกอะไร นี่ แซด เอ็กซ์ ทั้งนั้นเลยอันนี้อันนี้เป็นตูดตัวแข่ง ไปอ่า นครชัยศรีมาครับตรงนี้ช่างคมทำไป
ตัวรถไม่อยู่แล้ว
ตัวรถไม่อยู่แล้วครับไม่รู้ไปไหนนี่นี่นี่มีป้ายด้วยเห็นไหมเนี่ย ครับก็งานนี้ครับตอนนี้ไม่รับแล้วครับงาน เพราะว่าทำทำไม่ทัน
ทำไม่ทันครับ
ครับ ช่างหัวงอกหมดแล้วครับตอนนี้ รถเยอะโพดนี่ดูครับข้างหน้า
ผมผมก็ร่วงครับ
ผมร่วงด้วย หงอยยันหมอกครับตอนนี้ <laughs> นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่
นี่ไม่ใช่เฉพาะ
สายฝุ่น
<laughs> ไม่ใช่เฉพาะสองจังหวะนะครับดูตัวรถเป็น เจ เอ็กซ์ นะครับแต่ดูครับนี่ชุดหน้าเล่น ล้อดิเตอร์ ชุดหน้าโหนี่แปลงแบบสุดยอดเลยรถไทยครับช่างคม
ช่างโก้ครับ
ตรงนี้เหรออ๋อนี่เหรอช่างโจ้เหรอเล่นเล่นในตัวนี้เลยเหรอ
โก้
ช่างโจ้น้องช่างตู่ใช่ไหม
โก้ใช่โก้โก้น้องช่างตู่
ช่างโก้ช่างโก้น้องช่างตู่นี่ก็มี แซด เอ็กซ์ สวยๆอยู่นะครับ คือคัน แซด เอ็กซ์ ของช่างคมอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆเดี๋ยวจะเข้าไปดูอะไรกันชัดๆก็นี่แหละครับเป็น ช่างที่ เอ่อบิ้วงานนี่ดื่มน้ำโชว์เลยมันต้องเป็นกระป๋องสีขาวๆไม่ใช่เหรอ สีเขียวมีฟอง
เขาเขาไม่ให้เขาไม่ให้กินเขาให้กินแบบนี้อ่ะ
อ๋อนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเสียค่าโฆษณา
ใช่
ก็เนี่ยครับอยู่จังผมบอกเขาไปแล้วว่าอยู่ตรงไหน ใครจะแวะมาเยี่ยมมาอะไรก็ว่ากันไปอาจจะมีมาเพิ่มอีกเพราะว่าคนโคราชดูเยอะ คนโคราชดูเยอะยังไงก็ นี่ครับติดตามผลงานกันนะครับในกลุ่ม สองล้อโคราชแล้วก็
ของเราโคราช
นี่แหละครับสายตอนนี้มาเป็นสายสองจังหวัดเกือบ
ทั้งหมด
เต็มตัวแล้วเพราะว่าเยอะมากเลยเต็มร้านเลยสิบกว่าคัน ครับ
รุ่นอื่นเขาจะไม่ไม่เข้าอยู่แล้ว
<laughs> เขาบอกเป็นศูนย์คาวาตรงนี้ ฮอนด้ายังไม่มาเลยมานี่มี Honda เจ เอ็กซ์ คันนี้
รถจ้าง
นี่เจ้าของเจ้าของเดินอยู่นี่นี่นี่คันนี้นี่สายสายฝุ่นสายฝุ่น โอเอสตั้งสรรค์งานดีมีคุณภาพสุดยอดเลยจริงๆเลย เจ เอ็กซ์ อ่ะ แน่นอน เดี๋ยวขอไปถ่ายรถอีกรอบนึงนะครับ ช่างคมทำรถมากี่ปีแล้ว
ฮะ ตั้งแต่จบป หก ไม่รู้กี่ปี
อยู่ตรง
ประมาณสี่สิบปีครับบอกเขา
โอ้แสดงว่าอาอายุจะหกสิบแล้วดิ
ตอนนี้หกสิบแล้ว
ไม่ใช่ เอ่อ ประมาณตอนนี้สี่สิบกว่า
ตอนนี้สี่สิบสาม
ก็ประมาณประโมกประหกประมาณสักสิบ
ปหก
สิบสองสิบสาม
สาม
สามสิบปี อ๋อคันสองจังหวะคันแรกอะไร
สองจังหวะคันแรกก็ไม่รู้พวก วาย แปดสิบ เบลแปดสิบเนี่ย
เบลกันที่ไม่ที่ซื้อเลยอะนะ
ฮะ
ที่ซื้อเลยอะที่ที่เป็นเจ้าของอะ
ที่ขี่ อ๋อที่เป็นเจ้าของโนวาซูเปอร์
อาร์ เอส Super
โนวาอาร์เอส
ตัวตัวสี่เกียร์ห้าเกียร์
ห้าเกียร์
อ๋อตัวดิส
ดิสหลัง
twin disc ดิสหน้าหลังอ๋อ แล้วก็แล้วก็มาเอา เค อาร์ ตอนไหนครับร้อยห้าสิบตอนไหน
ตอน สามปีสี่ปีที่แล้ว
สี่อ๋อ แล้วใครคนมาเจอไอ้ตุ้ย
ตุย
ตุ้ยมาเจอมาจีบเลย จีบซื้อ
จิบซื้อ
<laughs>
เอาจอดไว้หน้าร้าน แล้วตุ้ยมาเจอแล้วมาจีบ
เออ เออ
ชวนเข้ากลุ่ม
เออ แล้วตอนนี้เลยแบบงอมแงมเลย
งอมแงม
<laughs> โดนโดนหลอกโดนหลอก
งอมแงมติดงอมแงมเลย
อันนี้ให้ทำไปด้วยเนี่ยไม่ได้ว่าให้หยุดนะนี่
ฮะ
ทำงานไปด้วยสิครับ
เออครับ
เอออย่าหยุดคุยสิครับทำงานไปด้วย
อ๋อ
<laughs> แซวกันเล่นแซวกันเล่นพอเดี๋ยวจะกลับแล้วครับเดี๋ยวจะกลับแล้ว ก็ฝากอะไรถึง แฟนๆหน่อยวันนี้ผมถอดถอดอะไรเสร็จแล้วครับสี่ชิ้นครับเตรียมเตรียมกลับบ้านแล้ว ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
อ่าฝากอะไรดีอะ
ที่ที่ชอบที่แบบจะเริ่มเล่นหรือจะทำจะปั้นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเขาท้อเขาท้อทำไงเขาแบบว่า
มัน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 ต้องชอบใจรักก่อน
ใจรักก่อน โอเค แล้วก็
อย่าอย่าทำเพื่อขาย
อย่าตามกระแส
อย่าตามกระแส
ครับ คือค่อยๆเก็บทีละอย่างก็ได้เนาะของแต่งอะเนาะ
ใช่ค่อยๆเก็บใช่ ค่อยๆใส่
ครับมีตังค่อยซื้อใส่อะไรอย่างงี้ถ้าไม่มีตังก็
อืม
ไม่มีตังก็เอาของเดิมไปก่อนเนาะ
อ่า
เออครับผมก็
ค่อยๆเก็บใส่
ก็นี่ครับเป็นช่างช่างที่ว่าทำ รถแข่งช่างคมมองกล้องนี้ อ่าช่างที่ทำรถของกลุ่ม อ่าสองล้อโคราชแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนะครับรับทำหมดทุกคนครับครับขอให้ทำทันพอช่างบอกครับผมก็ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสก็
ครับ ถ้าถ้าถ้ารอไหวก็ทำ
พบ อ่าประมาณหลายปีไหมครับ
หลายปีครับ
<laughs> ก็ก็จะทำให้ทันเรื่อยๆครับออกไปเรื่อยๆผลงานมีแต่ดีๆครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ว่า
ครับ
รังสรรค์นะครับรถสวยๆมาให้เราได้ชมกันเดี๋ยวไงคลิปหน้าเดี๋ยวให้ช่างคมพาไปบุกบ้านช่างตู่
ได้
นะครับ พาไป ก็วันนี้มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยว
ครับ
ขอลาช่างคมไปก่อนแล้วก็ลาผู้ชมทุกท่านไปด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ